ชีวิตก็เหมือนเกมต่อสู้
สู้งานหนักแค่ไหนก็ไม่กลัว
คนทำงาน สู้ชีวิต และนี่คือคู่ต่อสู้ ลูกจ้างจอมแก่น คุณหาเงิน
เบิกเงินล่วงหน้า
ดูมันดิ
ขอบคุณครับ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 
และทันใดนั้น นักดาบในตำนานก็ปรากฏตัวขึ้น
ค่าอาหารมื้อนี้ ข้าขอนะ
เอ้า ชักดาบเหรอ
ขอประกาศ ค่าวัตถุดิบขึ้น ค่ามะนาวขึ้น ค่าน้ำค่าไฟขึ้น
ทุกครั้งที่คุณสู้ไม่ไหว
มันก็ขึ้น ไอ้นมก็เพิ่ม ไอ้นี่ก็ขึ้นช่วยช่วยกันไปก่อน
เราเข้าใจ เราอยากให้คุณเงยหน้ามองฟ้า แล้วจะเจอคำตอบ FINNIX แอปเงินกู้ถูกกฎหมาย อนุมัติไวสุดใน ห้า วิ ให้ไปสู้ชีวิตต่อได้ กว่า ห้า ปีที่เราหนุนนักสู้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น FINNIX แอปเงินกู้เคียงคู่นักสู้ชีวิต โหลดแอปไปสู้เลย